ทุกคน วันนี้แบบเป็นเหนื่อยๆนะคะ มาจากธุรงธุระคืออยากกิน ลาบซี้นอย่าว่าให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่กินก็ ใครไม่กินก็ผ่านนะคะ ทุกคนใครไม่กินก็ผ่านได้เนาะคืออยากไอ้บ่ได้กินมาเกือบ6-7 เดือนแล้วแหละ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขออนุญาตเป็นสิงโตหนึ่งวันนะคะ กิน เคยจะกินก้อยเนาะ ได้กัน มา ลงทุนโลด ลงมือโลด เป็นจังไหนเนาะรสชาติ101นะคะเนี่ยซื้อมายาก ครับ เดี๋ยวก่อน ครับ ขอโทษนะคะสำหรับคนที่ไม่กินเนาะไอคิดอยากไอก็ไม่ได้กินนานแฮงเดี๋ยวไปต่างประเทศอาจจะไม่ได้กินขอกินก่อนนะคะ ข้าวเหนียว เปิดแฟลชเอาเด้อ มืดนะจังหน่อย แบบ อาหารสิงโต ต้องกัดกระเทียมค่ะ ไม่กัดกระเทียมไม่อร่อย ไอ้ก็ค่อยๆซื้อแบบ ถ้วยจาน ถาด แก้วนะคะให้แบบว่าให้เหมือน บ้านที่สุด ไปเรื่อยๆแบบนี้เราก็พักเราก็พกใส่กระเป๋าเรา เราก็ไปกับเรานะ ใครเคยกิน ใครรู้ผักอะไร ดีปลาข้อหรือบีปลาข้อ หวานขม กินใส่ก้อยแซ่บ ขม อ้ายใส่แก้วดำนะคะ ไผอายุยังบ่ฮอด 18 ปีก็อย่าไปลองนะจ๊ะ มันบ่ได้ดีเนาะ ปะสิว่าบางคนอะ อ้ายก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะ ก็กิน มีกินมีดื่มบ้างนะ คนเฮามันก็แล้วแต่ว่าเฮาสิถ่ายทอดมุมใดออกไป พอเห็นเขาแบบดื่มเนี่ยก็สิว่าเฮาบ่ดีอย่างแบบนี้นะ มันก็มี แต่อยู่ที่ว่าเราจะถ่ายทอดสิ่งไหนออกไปให้ท่านผู้ชมดูแบบนี้นะ ทุกคนจ้ะ ขอโทษหลายๆ เด้อ เฮาก็บ่ได้แบบเป็นคนดี 100% ดอกพี่น้อง เขาสิว่า เพราะว่ามีเทื่อหนึ่ง อ้ายเฮ็ดคลิปกินจุนี่แหละ ได้ข่าวเสื้อ ขอเลิกติดตามนะ เข้าใจเนาะ บ่เป็นหยัง แต่ก็สิบอกว่าก็เป็นสามัญชนคนคนหนึ่งนี่แหละ มีกิน มีดื่ม มีปาร์ตี้ มีเพื่อน มีฝูงนะคะ บ๊ายบาย ใบกระท่อมกัญชาก็บ่เคยแตะต้องดอกหวา เหล้ายาปลาปิ้งก็กินอยู่เนาะ คนบ่มักก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะทุกคน อ้ายก็บอกแล้วว่าอ้ายก็ไม่ได้กินดุ คิดอยากจั่งกิน คิดอยากอีหลีจั่งกิน ถ้าไม่อยากก็ไม่ได้กินเลย นานมากนะคะ แถมหินให้ด้วยเหรอ พี่น้องเบิ่ง แดงๆ เลย ปิดแฟลชบ่คะ ปิดไฟ ถึงแบบว่าบางเทื่อแบบสถานที่มันไม่ได้ ไฟก็ไม่ได้แบบนี้นะ ก็สิซื้อไฟใหม่ก็จักจั่งใด มันก็แจ้งได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขนาดกลางเว็นได้นี่ มีแต่คนอีสานแหละที่กินอย่างนี้ค่ะ <coughs> ไอเพจเพิ่นเม่น ส่องใหญ่ๆเนาะ คนเหนือก็กินอยู่ได้เนาะ บางเทื่อแบบ เฮาน่ะ ก็อยากให้แบบว่า ดูเพื่อเป็นการแบบ บันเทิงนะทุกคน อย่าไปซีเรียสมาก โลกมันก็เครียดพอแห้งละ เผ็ดอีกอย่างเนาะ สิ่งใดที่แบบว่า เฮาบ่มัก เฮาก็แค่ผ่านมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เพิ่นว่าเม่น ในคลิปของอายขึ้นมาหน้าฟีดอีกแล้วทำยังไงดีอ่ะไม่อยากเห็น อายก็เลยตอบไปก็แสดงว่าส่องสิมันถึงขึ้นบ่อย คนเฮาอ่ะ ถ้าสมมุติว่า มันขึ้นหน้าฟีดใช่ไหมขึ้นแค่หนึ่งครั้งถ้าเราไม่กดไปดูโปรไฟล์ ของเราอย่างเงี้ยไม่สนใจ ขึ้นแค่เธอเดียว แต่ว่าถ้าสมมติมันขึ้นบ่อย แสดงว่าเราดูค่ะ เราดูแล้วเราก็อาจจะกดเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขาด้วย AI มันก็เลยดันไปส่งส่องของพี่น้องคิดว่าพี่น้องนะมัก แบบนี้นะ การบล็อก นะคะ การบล็อกไม่ยาก มันจะมีไข่ปลา3จุดแล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็ ซ่อน ผู้ใช้จาก บัญชีของฉัน แค่นั้นเลยนะคะ ไม่ยากเนาะ อิ่มเนาะ ยังไม่อิ่มหรอก เดี๋ยวจะไปกินข้างนอกเอา กินพอยากหายาก ก่อนอื่นนะคะ อยากพูดเนาะ อยากมาพูดอธิบายให้ทุกคนฟังเนาะไม่ว่าอะไรนะคะ แต่ว่ากรณีที่จะมายกมาพูดวันนี้คือเรื่องคอนโดเนาะ หลายคนมาก นะคะ สนใจนะคะ สนใจคอนโดของอาย แล้วเพิ่นก็งงเนาะอยากขายคอนโดแต่เขาเม้นเสือกไม่ตอบประมาณนี้เนาะ อยากขายคอนโดแต่เขาเม้นถามราคาเสือกไม่ตอบ นี่นะคะเราเคยบอกแล้วว่าถ้าใครสนใจทักมาที่ไลน์นะหรือถ้าสมมติว่าไอตอบคอมเมนต์ไอก็จะบอกว่าถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไอไม่แนะนำนะคะ ไอไม่แนะนำเพราะว่าอะไร มันอยู่บ่ได้นะทุกคนสภาพแวดล้อมมันไม่โอเคสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมมันไม่โอเคขี้ยาหลายขี้เหล้าหลาย หลายสิ่งหลายอย่างที่มันบ่โอเค แล้วทำไมน้องไอซื้อเพราะว่าคนที่อยู่แถวนั้นนะคะเขารู้นะคะเขารู้คอนโดนี้เขาอยู่อย่างนี้นะคะเหมือนไอฝากกับร้านอย่างเงี้ยคอนโดมือสองอย่างเงี้ย เอเจนซี่อย่างเงี้ยเขาก็จะ รู้ไงโดยส่วนมากคนที่ซื้อก็คือคนเก่าๆที่ ซื้อคอนโดแถวนั้นนะคือคนเก่าๆที่ซื้อคอนโด คือเป็นส่วนมากแล้วจะเป็นแบบว่านายหน้านายทุนอย่างเงี้ยซื้อคอนโดแถวนั้นนะคะเขาจะรู้สาเหตุที่ไม่ขายให้คนที่มาจาก YouTube เพราะว่าไอไม่อยากให้เขาไปเจอ แวดล้อมอย่างนั้น ซ้ำนั้น ซ้ำนั้นหนึ่งนะไอบ่ได้ยิงหรืออย่างเลยไอก็มีเหตุผลของไอไอก็ฮักพี่น้องนะคนทุกคนใน YouTube เนี่ยมันเปรียบเสมือนแบบเป็น พี่น้องของไออะไอจะขายแบบส่งเดชมันก็ไม่ใช่นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะไอก็เลยอยากมาบอกทุกคนว่าคอนโดตอนนี้ไอเอาเข้าไปในเอเจนซี่แล้วนะคะขายยังไม่ได้นะคะแต่เหตุผลถ้าสมมติว่าโอเคคนเขาบอกว่ารับได้พี่เคยอยู่ตรงนั้นพี่รู้โอเคเข้ามาดูได้เลยไอก็ซิบอกว่าข้อ ตกบกพร่องมีอะไรบ้างในห้องถ้าอยากซื้อจริงๆเข้ามาดูได้ไอก็ซิบอกว่ามันเป็นแบบนี้เด้อ จากนั้นจะนี่เรารับได้โอเคราคานี้นะ โอนคนละครึ่งนะแบบนี้ไอก็จะบอกไปเลยแต่ถ้าสมมติว่าคนไม่เคยอยู่ไอไม่แนะนำเหมือนพี่ละไมเมื่อวานเพื่อนเข้ามาคุยกับไอทาง ทางไลฟ์สดเนาะ ไอก็บอกว่าไอไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าสมัครใจอยากซื้อจริงๆว่าพี่เคยอยู่นะ พี่ชอบอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของไอแล้ว เพราะว่าพี่รู้ว่าตรงนั้นเป็นแบบไหนอย่างประมาณนี้เนาะ ไอก็เลยอยากมาเว้ากับพี่น้องนะคะ เรื่องแค่นี้แหละว่า สาเหตุที่ ขายคอนโดแต่เสือกไม่ตอบคอมเมนต์เนี่ย มันก็เป็นคำตอบที่แรงๆนะคะ เพราะว่า มันเป็นคำถามที่แรงๆ มันไม่เป็นคำตอบ มันเป็นคำถามที่แรงๆ ไอก็มีเหตุและผลของตัวเองว่าทำไมไอถึงไม่ขายให้กับคนใน YouTube เพราะไอฮักพี่น้องเอาง่ายซะ แต่ถ้ายอมรับได้ไอก็พร้อมที่จะขายให้มันไม่ยากนะคะ ขายไปแล้วก็ปล่อยจบนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ทำธุรกิจน่ะ สามารถที่จะขายแล้วก็ปล่อยเช่าได้เลย ไม่ใช่ไม่มีปัญหา เพราะว่าคนแถวนั้นอะ บริเวณนั้นนะหาคนเช่าง่ายนะคะ ไม่ได้ยาก ปล่อยปุ๊บได้ปั๊บ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะทุกคน โอเคเนาะ ไอก็มาบอกทุกคนนะคะ เคลียร์เนาะ เรื่องนี้เนาะ เรื่องคอนโดเนาะ ขอโทษหลายๆที่ให้ได้บอกเข้าใจนะคะ คนเรามันต้องมีเหตุและผลนะคะ ไอก็บอก ถ้าคนที่ดูไลฟ์สดไอก็บอกตลอด เดี๋ยวไอก็จะไลฟ์เนาะ หลังจากนี้เนาะ โอเคสะ เดี๋ยวเจอกันกับไอคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ